ดังนั้นเนี่ยระยะนี้ส่วนก่อนที่เราจะมาใช้ oil เราต้องแนะนำคนไข้ก่อนนะครับคุณปรับอาหารนะนะ คุณจัดการตารางการออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะ คุณต้องเสริมนะการย่อย นะถ้าเราไม่ได้ใช้ oil ในระยะที่หนึ่งเราต้องรีบใช้ในระยะนี้ครับถ้าใช้แล้วก็ต้องปรับอันอื่น ส่วนที่จะต้องตัดออกเลยคือน้ำตาลนะครับสารให้ความหวานระยะนี้ต้องหยุด stop หมดเลยนะครับไขมันไม่ดีหรือไขมันที่เป็นไขมันทรานนะครับงดหมดเลยตัวแดงๆเนี่ยนะครับแล้วดื่มน้ำ ต้องพอเพราะน้ำเนี่ยจะเป็นตัวระบายให้ร่างกายอวัยวะทั้งห้าที่ผมกล่าวถึงเนี่ยขับสารพิษออกจะทำให้เซลล์แข็งแรงตอนนี้ คนไข้จะเริ่มมี ความเครียดมากขึ้นแล้วเราก็มาดูว่าเราเราจะจัดการเขาหรือยังระยะที่หนึ่งเราให้จัดการเรื่องอารมณ์และความเครียดได้ยังนะครับ ออยที่ใช้ที่ผมกล่าวถึงถ้าไม่ใช้ก็ใช้ซะไม่ว่าจะเป็น adaptive นะ elevation balance เป็นต้นนะครับ ระยะนี้ครับต้องใช้เวลา เก้าถึงสิบสอง สัปดาห์อย่าใจร้อนนะครับอันนี้อาจจะไม่ยังไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลหรอกแต่เขาส่วนใหญ่เขาจะคิดว่าเขาไม่เป็นไรนะใช้เวลา เก้าถึงสิบสอง สัปดาห์นะครับระยะที่สองนี้ต้องเริ่มให้จุลินทรีย์ชนิดดีนะครับ ถ้าเรายังไม่สามารถหาซื้อจุลินทรีย์ชนิดดีได้โดเทล่าเราจะเข้ามาเดี๋ยวนี้ก็ให้ทานอาหารหมักนะครับผักดองกิมจินัตโตะ เป็นต้นนะครับสิ่งเหล่านี้อาหารหมักทั้งหลายโดยเฉพาะที่เป็นอาหารหมักจากพืชไม่ต้องใส่เกลือมากเนี่ยนะครับจะมีทั้งส่วนที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่เราเรียกว่าที่เราเรียกว่าพรีไบโอติกนะครับ แล้วก็โปรไบโอติกอยู่ในนั้นโดยธรรมชาติเลยนะครับ ถัดไปอีกระยะที่สองนะระยะที่หนึ่งไม่มีเรี่ยวมีแรงระยะที่สองสารพิษคั่ง ถ้าไม่รับการแก้ไขระยะที่สองก็จะเข้าสู่ระยะที่สามนะครับระยะที่สามเนี่ยเป็นระยะที่สารพิษมันคั่งอยู่ข้างในพยายามที่จะสอดแทรกออกมาโดยเฉพาะที่ผิวหนังท่านจำได้นะครับเมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าการขับพิษออกทางผิวหนังในพื้นที่สองตารางเมตรเนี่ยนะครับ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่งเลยครับต่อวันทุกคนจะเป็นอย่างนี้ หมดเราจะเริ่มเห็นผื่นต่างๆขึ้นมาเนี่ยขดผื่นอย่างเงี้ยนะภาษาทางการแพทย์เขาเรียกว่าฮีปนะฮะเนี่ยผื่นผื่นอย่างเงี้ย นะไหนพูดแล้วก็พูดเลยว่า ออยที่เราจะใช้เนี่ย ทุกท่านเนี่ยคงทราบดีคุ้นเคยนะเช่น tea tree frankincense peppermint นะครับเรามาดูรายละเอียดระยะที่สามเนี่ยเขาเรียกว่าระยะ irritation หรือระยะรบกวนพื้นผิวเซลล์ผิวนะฮะ irritation นะครับสารพิษพยายามออกมา